โอ้มายก็อด โอปอล์ ปาณิสรา เล่านิสัยคิมซอนโฮ เบื้องหลังแท้จริงเป็นแบบนี้ จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงานแฟนมิทติ้งของพระเอกยิ้มหวาน คิมซอนโฮ ล่าสุด สิบสอง กุมภาพันธ์ โอปอล์ ปาณิสรา ซึ่งรับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับซอนโฮ พร้อมทั้งระบุข้อความเล่าถึงความน่ารักของพระเอกว่า น่ารักใจดี มืออาชีพ และให้เกียรติแฟนๆ มากถึงมากที่สุด ยิ่งได้เห็นความตั้งใจตั้งแต่การซ้อม ความใส่ใจในทุกรายละเอียดที่เขามีให้แฟนๆ เพื่อนร่วมงานและคนรอบข้าง ยิ่งประทับใจหลังเวที ทุกครั้งที่หันมาเจอหน้ากันเขาจะพูดขอบคุณ พูดช้าๆ ชัดๆ แบบขอบคุณจริงๆ จากใจมาจากสายตา ปอเองก็มองหน้าเขาไม่ได้นานเพราะเขิน เลยทำเป็นเอิกอักตัดบททั้งๆที่จริงๆ อยากจะบอกเขาว่าเราต่างหากที่ต้องขอบคุณ ที่เขาตั้งใจทำเพื่อแฟนๆ ขนาดนี้ ที่เขียนมายาว เพราะอยากจะบอกแฟนๆ ของคิมซอนโฮทุกคนว่า พวกเรารักคนไม่ผิดนะคะ เมนพวกเราน่ารักจริงๆ